เป็นเรื่องที่แบบปราบเซียนเหมือนกันนะคะ ก็คือเรื่องกลไกการคลอดเนาะต้องบอกว่าสมัยเรียนคือแบบยากมาก ไม่เคยเรียนอะไรยากขนาดนี้ ไม่คิดว่าต้องมาจำอะไรแบบละเอียดขนาดนี้เนาะแล้วแบบมันแบบเป็นสิ่งที่เรา คือถ้าใครเคยทำคลอดอะจะรู้ว่าแบบมันเกิดขึ้นเร็วมากอะมันจะไม่มานะแปดขั้นตอนเนี่ยคือแบบมันไม่ใช่แบบขั้นตอนที่หนึ่งขั้นตอนที่สองขั้นตอนไม่นะมันแบบปึ๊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 บอ้าวคลอดเสร็จแล้วอารมณ์ประมาณนั้นเนาะคือแบบอ่ะเขาคิดได้ไงอ่ะกลไกการคลอดแปดขั้นตอนเนาะแอบงงเหมือนกันเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปลองทำโจทย์ของเรากันดีกว่านะคะเนาะข้อนี้นะคะบอกว่า อ่าพี่บิวตี้ให้เป็นข้อที่สองแล้วกันเนาะอ่ะเขียนข้อที่สองให้ก็ได้ ว่าเมื่อกี้ไม่ได้เขียนเนาะอ่ะข้อที่สองนะคะบอกว่าหลังเด็กคลอดศีรษะเนาะแล้วก็สะบัดหน้ากลับนะสะบัดหน้ากลับเองนะคะกลไกต่อไปคืออะไรนะคะ อืม กลไกต่อไปคืออะไร อันแรกบอกว่า internal rotation ค่ะพี่บิวตี้ อันที่สองบอกว่า external rotation ค่ะพี่บิวตี้ อันที่สามบอกว่า expulsion ค่ะพี่บิวตี้ อันที่สี่บอกว่า extension ค่ะพี่บิวตี้ อ่ะ ข้อนี้ตอบอะไรกันดีเด็กๆ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ตอบอะไรกันดีเนาะ ต้องบอกว่าข้อนี้ อืม ส่วนใหญ่นะ ถ้าพูดถึง เดี๋ยวพี่บิวตี้ให้เวลาหนึ่งนาทีนะคะ ตอนนี้ทุ่มสิบเจ็ดเนาะ เดี๋ยวทุ่มสิบแปด ไม่ใช่ทุ่มสิ สองทุ่ม สองทุ่มสิบเจ็ดนะคะ เดี๋ยวสองทุ่มสิบแปดเรามาเฉลยกันเนาะ ให้เวลาหนึ่งนาที อ่า คือปกติแล้วเนี่ย จากที่บิวตี้รีวิวมา คือข้อสอบเกี่ยวกับกลไกการคลอดเนี่ย เดิมในอดีตนะ คือข้อสอบมันมี เจ็ดสิบห้า ข้อใช่ไหม แล้วข้อสอบกลไกการคลอดเนี่ย มันจะออกประมาณ สองถึงสาม ข้อ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ย มันเหลือข้อสอบจำนวนแค่ สี่สิบ ข้อ มันก็จะออกแค่ข้อเดียวเท่านั้นแหละเนาะ ซึ่งมันก็จะต้องเลือกว่าจากเดิมเนี่ยเคยออก สาม ข้อให้เหลือข้อเดียวเนาะ สมัยก่อนเนี่ยมันจะ advance เหมือนกันแหละเนาะ ถ้าในความคิดพี่บิวตี้นะคือสมัยก่อนเนี่ยเขาไม่ได้ถามอะไรง่ายๆแบบนี้นะ เขาจะถามว่า ในกรณีที่เนาะเกิด แบบนี้แบบนี้เนาะ ซึ่งถ้าเด็กเป็นท่านี้เนี่ยเราต้องหมุน ไปตามเข็มนาฬิกาหรือว่าไปทวนเข็ม แล้วต้องถามเราด้วยนะว่ากี่องศาเนาะ ซึ่งอันเนี้ยมันจะทำให้น้องอ่ะเสียเวลา โดยเฉพาะน้องที่ไม่เข้าใจเนาะ บางคนก็จะแบบปล่อยผ่านเลยนะ ก็พี่บิวตี้ก็ว่ามันเป็นเรื่องที่ซับซ้อนค่อนข้างซับซ้อนนิดนึง อืม อ่า อืม อ่ะ อืม ข้อนี้ อ่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาเฉลยกันเนาะ ส่วนใหญ่น้องๆตอบข้อสองกันนะคะเนาะ อืม น้องสุวรรณาก็บอกข้อสองพี่บิวตี้ อ่ะ โอเค ส่วนใหญ่ก็ตอบข้อสองกันนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปเฉลยกันเนาะ คือข้อนี้ไม่ยาก เพราะว่ามันจะเป็น อ่า กลไกการคลอดตามลำดับเนาะ อื ซึ่งข้อนี้นะคะก็คือเฉลยข้อสองนะคะก็คือ external rotation นะคือถ้าตีความง่ายๆนะตัวที่เราไฮไลท์ก็คือสะบัดหน้ากลับเนาะสะบัดหน้ากลับเนี่ยในกลไกการคลอดเขาจะเรียกว่า restitute ใช่ไหมก็คือพอทารกออกมาปุ๊บเนี่ยอืมเขาก็คือจะมีการ restitute กลับเองเนาะเพราะว่า มันเป็นธรรมชาติของเขาเนาะเพราะว่าในข้างเขาเรียกว่าคือเวลาที่เด็กจะออกมา มันต้องผ่านช่องเชิงกรานใช่ไหม แล้วช่องเชิงกรานน่ะมันมีลักษณะที่ เด็กเนี่ยต้องหมุนศีรษะตามเนาะของแต่ละคนแตกต่างกัน พอเด็กเขาหมุนข้างในตามเนาะหรือว่าที่เรียกว่า internal rotation เสร็จเนาะเขาก็จะอออกมาข้างนอกเนาะแล้วก็จะเข้าสู่เขาเรียกว่า restitute ก็คือจะสะบัดกลับเอง ก็คือจะกลับไปทางเดิมเนาะใครเคยหมุนตามเข็มก็จะหมุนทวนเข็ม ใครเคยหมุนทวนเข็มก็จะหมุนกลับไปตามเข็มเหมือนเดิมเนาะแล้วเขาถามว่าหลังจาก restitute เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นเนาะสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็คือเป็น external rotation เนาะซึ่ง external rotation เนี่ยเป็นสิ่งที่เราเนาะที่เป็นพยาบาลผู้ทำคลอดเนี่ยจะต้องเป็นคนหมุนเองเนาะว่าต้องหมุนไปทางไหนเพื่อทำคลอดไหล่น้อง อืม อ่ะเดี๋ยวไปดูกลไกการคลอดคร่าวๆแล้วกันเนาะ พี่บิวตี้ขอสอบถามนิดนึงว่าน้องอยากแบบเรียนละเอียดไหมเนาะเพราะว่าคือ อ่าในส่วนของอ่า internal rotation เนาะแล้วก็อ่า restitute แล้วก็ external rotation เนี่ยมันจะมีเนาะเทคนิคว่าเอ้ยต้องหมุนตามหรือหมุนทวน เนาะถ้าน้องอยากเรียนละเอียดเนาะอาจจะเสียเวลานิดนึงแต่ว่าพี่บิวตี้ก็จะ อธิบายให้ฟังเนาะให้น้องๆเข้าใจเนาะแต่ว่าอันเนี้ยเอาคร่าวๆก่อนแล้วกันเนาะอันนี้จะเป็น เกี่ยวกับกลไกการคลอดเนาะซึ่งจะมีทั้งหมดแปดกลไกเนาะอืม อย่างแรกเลยคือ engagement อันที่สองเลยคือ อ่า descent เนาะแล้วก็อันที่สามคือ flexion เนาะซึ่งสามสิ่งเนี้ยมันจะเกิดพร้อมกันเนาะคือที่ Beauty บอกเลยคือทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดเร็วมากเนาะอืมถ้าเป็น engagement engage คืออะไร n n เหมือน entrance ก็คือการเข้าเนาะก็คือน้องเนี่ยเขาจะเข้าสู่ช่องเชิงกรานเนาะแล้วก็หลังจากนั้นเนาะก็คือ น้องเขาก็จะเคลื่อนต่ำลงไปนะคะก็คือเป็นอ่า descent เนาะหลังอ่าระหว่างนั้นเนี่ยเขาก็คือจะมีการก้มเนาะก้มศีรษะของตัวเองเนี่ยอืมให้อ่าบริเวณ เขาเรียกว่าคางเนาะชิดกับหน้าอกนะก็คือเขาจะเรียกว่า flexion เนี่ยคือสามกระบวนการเนี่ยมันก็คือเหมือนเกิดเกิดขึ้นแล้วก็ไปพร้อมกันเนาะอืมต่อมาพอถึงเข้าไปสู่ช่องเชิงกรานมันจะเกิดกระบวนการที่เรียกว่า internal rotation เนาะก็คือถ้าแบบแปลตรงตัว internal ก็คือข้างใน rotation คือการหมุนใช่ไหมแสดงว่าเป็นการหมุนที่เกิดขึ้นภายใน ซึ่งเขาจะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ แล้วก็ หลังจากเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเสร็จเนาะน้องเขาก็จะอ่า extension ก็คือศีรษะเนี่ยก็คือจะพ้นเนาะช่องคลอดออกมาเนาะโดยการที่เงยหน้าขึ้นมาเนาะหลังจากนั้นเขาจะ restitute เนาะก็คือ restitution ก็คือเขาจะสะบัดกลับเองก็คือหมุนเขาจะสะบัดตัวเองอะกลับไปทางเดิมเอง โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเนาะอืมเขาจะเรียกว่า restitute มันหมายถึงว่าเป็นประมาณว่าการหมุนกลับของศีรษะทารก อันนี้เขาจะหมุนเองเราจะไม่ยุ่งอะไร สิ่งที่พยาบาลที่เป็นผู้คลอดทำก็คือ external rotation เนาะซึ่งเป็นการหมุนที่เกิดก็ตรงตัวเลย external คือข้างนอกใช่ไหม rotation คือการหมุน การหมุนข้างนอกเนาะอ่าเราจะหมุนตามไหล่นะเพื่อทำคลอดเนาะน้องออกมาเนาะซึ่งปกติแล้วนะคะขบวนการสุดท้ายเลยก็คือเป็น expulsion แล้วก็คือจะทารกก็จะค่อยๆคลอดออกมาเองนะคะอืมอันนี้มีใครงงหรือสงสัยอะไรไหม แล้วก็ที่บิวตี้ถามเมื่อกี้เนาะอยากฟังอธิบายแบบละเอียดไหม เพราะว่าถ้าพี่บิวตี้อธิบายแบบละเอียดมันอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงเนาะมันเกี่ยวกับการคลอดว่าต้องทวนกี่องศาที่เป็น internal ต้องทวนเท่าไหร่ ถ้าเป็น external ต้องตามเท่าไหร่อะไรเงี้ย แต่ละท่ามันจะไม่เหมือนกันเนาะอืมอยากฟังไหมเออรบกวนน้องๆคอมเมนต์เลยแล้วกันเนาะ ถ้าอยากฟังพี่บิวตี้จะได้อธิบายเลยเนาะ แต่ถ้าไม่อยากฟังก็เดี๋ยวไว้ตอนติวเนื้อหาพี่บิวตี้จะอธิบายแบบละเอียดให้ฟังอีกทีหนึ่งเนาะ หรือว่าเราฟังตอนอธิบายติวเนื้อหาก็ได้นะคะเนาะอืมเอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนติวเนื้อหาแล้วกันเนาะ เดี๋ยวพี่บิวตี้มารีวิวอ่าตอนเขาเรียกว่าตอนเออตอนที่ติวตามปริ้นอะเดี๋ยวพี่บิวตี้อธิบายแบบละเอียดอีกทีหนึ่ง ซึ่งข้ออ่าข้อสอบสมัยก่อนเนี่ยชอบออกมาก ชอบถามว่าอ่าต้องหมุนยังไง ทวนกี่องศาตามกี่องศาอะไรเงี้ยอืมชอบถามประมาณนั้น แต่ว่าในปัจจุบันไม่ค่อยเห็นแหละนานๆเห็นทีเนาะอืมแต่ว่าปีพี่บิวตี้ยังมีอยู่นะ